อ๋อ เคลียร์แล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วเจอ
สมมติว่าเราได้เข้าเรือนหอ
พะเนาพะนอที่จูบควันใจ
สวัสดีครับ เรียกสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาถนนคนเดินนะ วันนี้คนหลายอยู่วันนี้สิ้นเดือน มาถนนคนเดิน ขอโทษครับ อันนี้ปลาเผา ปลาเผา ปลาดำเผา มีปลาเผาด้วยปลาเผาเยอะเลยวันนี้ ตอนที่ผมมาวันนั้นปลาเผาเหลือไม่กี่ตัววันนี้ยังเหลือหลายอยู่ อันนี้โซนเสื้อผ้า โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเยอะ เป็นโซนเสื้อผ้า
ฟรีนะครับจับสลากฟรีนะครับโยนตัวเล่นก็ฟรีนะครับได้ของฟรีนะครับ ตอนนี้มีไดบอลผมกับ
จับไหม
งานนี้เป็นประจำ